วันนี้เราจะพามากินข้าวต้มกุ๊ยกันนะครับข้าวต้มที่นี่ใช้วัตถุดิบจากท้องทะเลสดๆจากเรือครับแต่มาเปิดที่ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับชื่อร้านกุ๊ยรสกรุงครับร้านจะอยู่ในตลาดเก้า yard ใกล้กับ RCA ครับจอดรถหลังตลาดแล้วก็เดินเข้ามาร้านนี้ขวัญใจคนกลางคืนนะครับเพราะว่าเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงตีห้าเลยแหละครับส่วนเมนูอาหารก็มีเยอะตามสไตล์ร้านข้าวต้มนะครับทั้งผัดทอดต้มยำนะครับเป็นเมนูไทยจีนซีฟู้ดที่เราคุ้นเคยกันแล้วก็ข้าวต้มเนี่ยเติมฟรีไม่อั้นด้วยครับมาเริ่มกันที่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไก่กรอบซอสเคลือบไก่ดีครับผัดมากับเม็ดมะม่วงทอดพริกแห้งพริกหยวกหอมใหญ่ต้นหอมแล้วก็พุทราจีนอร่อยครับแล้วก็จะมีไชโป๊ผัดไข่อย่างนี้นะครับแปดสิบบาทไชโป๊ที่นี่ไม่เค็มเลยนะมันจะหวานกรอบผัดใส่ไข่หอมๆนะครับแล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยคือปูนึ่งครับเป็นปูไข่สดๆเป็นๆหน้าร้านนี่แหละครับเขาจะมานึ่งนะครับใส่นมสดก็จะทำให้ได้เนื้อปูที่หอมหวานมันต้องกินร้อนๆเลยครับอย่าปล่อยจนเย็นนะมาถึงเราต้องรีบกินเลยนะครับส่วนจานนี้เป็นพล่ากุ้งกับคางกุ้งกรอบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนื้อกุ้งสดหวานน้ำพล่ารสจัดใส่น้ำพริกเผากินกับคางกุ้งกรอบๆแล้วเข้ากันดีครับส่วนกุ้งเผาจานนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์แปดถึงสิบสองตัวโลแล้วแต่วันนะครับมันเยิ้มๆเลยแล้วก็จะมีขนงหมูกรอบครับคนนิยมมากผัดขนงกรอบๆผัดใส่หมูกรอบอีกนะครับจานนี้ร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็หมูสับผัดน้ำเลียบเมนูโบราณคลาสสิกครับกินกับข้าวต้มฟินมากเลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยหมูสับต้มบ๊วยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับร้อนๆหอมพริกไทยหอมบ๊วยแล้วก็เขาจะใส่พุทรามาตัดหวานนิดนึงทำให้รสชาติไม่เปรี้ยวเค็มโดดเกินไปครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ